สวัสดีครับผมสวตกึมกองของใหญ่นะครับมื้อนี้กะ หลังจากเมื่อวานนี้นะครับอ่า ประกาศหาบ้านให้หมาให้น้องหมาเนาะ วันที่นี่น้องแก้วครับซึ่งเฮ็ดงานอยู่กับผมนี่อยากได้ครับก่อนเถอะเสียเอาควายดอนครับมาแลกกับน้องหมานี่ สัมผัสจักหน่อยครับ สวัสดีพี่น้องทั้งบ้านนะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีบอกใช่ไหมครับ
สวัสดีค่ะ
เอาบอกใช่ไหมครับ
สวัสดีค่ะ
คืออย่างครับหันหันบอกใช่ไหมเนี่ยเสียงวันนี้
ชื่อแก้ว
ชื่อแก้วบ้านอยู่ไส
ยังหน่อย
บ้านอยู่บ้านไหนแบงหน่อย
อันทาวาส
อยู่บ้านทาวัดเจน้องแก้วอายุยักปีแล้วครับ
สี่สิบสี่ปีจ้ะ
อ๋อน้องแก้วอายุยี่สิบสี่ปี อ่าอยากอยากได้อยากได้ตัวไหน
ตัวนี้
เป็นยังยังอยากได้
มันน่ารักดีมันคือหนูนี่ล่ะ
น่ารัก คือคือยังก่อน
คือหนู
อ๋อ อยากได้หมาตัวนี้เพราะว่าหมาตัวนี้คือหนู
แมน
อ๋อเอาเอาใส่ไหมเนี่ยครับหรือไม่ก็ได้
แมน
อ๋อ แล้วคันได้ไปนี่คิดว่าสิไปเลี้ยงแบบนี้
จะเลี้ยงคือจั่งพี่เทพเลี้ยงนี่ล่ะ
บอกใส่ไหมเนี่ยมันว่าดัง
เลี้ยงคือจั่งพี่เทพเลี้ยง
เอาจับไหมดู เอาจับไหมไว้
โอ้ยหนูย้าน
จับไหมไว้ เอาจับไหมจับจังสิ
เอากระจับ
เลี้ยงเลี้ยงคือพี่เลี้ยงนี่แหละมั้ย
แมน
เอาบอกใช่ไหมสิ
แมน
สิมันกัดเป็ดกัดไก่เพิ่นบ่
บ่ บ่ให้กัดดอก
เสียดมันตายบ่
บ่จ้า
สิเลี้ยงคือลูกบ่
แมนเลี้ยงคือลูกจ้ะ
เอาจะ อืมเลี้ยงคือลูก บักบักนี่บักนี่ยังนี่
บักชาโค
บักชาโค หักมันบ่บักนี่
หักจ้ะ
สิเอามาเอาบักนี่มันเถอะเอาบักชาโคเลย
แม่น แม่นจ้ะ
อืมอ่าเนี่ยมันมันมันคือบ่หัก
มันชาโค มันซื่อๆเบิ่งหน้ามันดู
หอมมันก่อนหอมมันเฮาเบิ่งก่อน สัญญาวางเนี่ยเนี่ยสัญญากับพี่น้องเพิ่นคันได้บักชาโคไปนี่
ก็สิเลี้ยงมันเป็นอย่างดีสิอ้อมหัวเรือน
อ้อมหัวเฮียน ลงทุนอ้อมหัวเฮียนนี่ประมาณจักหมื่น
ก็ประมาณมื้อหนึ่งน่ะที่บ้านใหญ่
อ๋อที่บ้านไงประมาณหมื่นหนึ่งหัวเฮียนเพื่อหมาบักชาโคตัวเดียว
แม่น แม่นจ้ะ
อันนี้คือการลงทุนครั้งแรก
แม่นเพิ่นเว้ากันแล้ว
โอ้บอกกันแล้วคันได้เนี่ย
คันได้ให้ยายเลี้ยงไว้ในบ้านบ่ให้มันออกมา
ที่ให้อาหารแบบใดให้มันกิน
สิออก อาหารเม็ดเว้ากันแล้วเอาแบบเปรี้ยว
เอาแบบพี่เปรี้ยวเลี้ยงอ
แม่นื
ม
เว้ากับผู้เฒ่าแล้ว
อืม เสียมันจะสองว่าขอควายวะ
บ่ บ่ให้ไปดอก
ว่า ไม่ไปนะ
อืมเอาไว้บ้าน
ให้ไป ให้กัดเป็ดกัดไก่คนมา
บ่
ถ้าเราไปกัดเป็ดกัดไก่คนนี่ก็ถือว่ามันที่เป็นภาระของสังคมเนี่ย
แม่นจ้ะ
เออ
เลี้ยงหมาบ่เคยกัดเป็ดกัดไก่
เอาบอกใช่ไหมบอกว่าขอยืนยันกับพ่อแม่พี่น้องที่ติดตาม รับชมอยู่ทางช่อง YouTube ของสวตกึมกองของไง ติดตามทางเฟซของกึมกองของไงนี่หนูสัญญาว่าสิเลี้ยงบักชาโก้นี่ให้ดีที่สุด
สัญญาว่าสิเลี้ยงบักชาโคให้ดีที่สุด
เอาบอกไปแบบไหนเนี่ย
เอาแบบใดล่ะ
แบบสัญญาแบบจังไหนสิเลี้ยงแบบจังไหนเอาเบา
เอาก็เลี้ยงคือที่พี่เทพเลี้ยงอยู่บ้านนี่ล่ะ
เออกูเฮ็ดของแอร์มันอยู่เด้เลี้ยงคือกูอ่ะ
เอาหนูก็สิไปซื้อแอร์
จะไปซื้อแอร์พร้อม
ขายควายไปซื้อแอร์มันดิ
โอเคเอา เลี้ยงดีๆเด้อ
แต่แล้วพี่ก็เอ้ยพี่เทพก็ไม่ให้หนูคือเก่า
ขอบคุณค่ะใช่ไหม
ขอบคุณค่ะ
อาชาโคว้าวแล้วมันน่ะ
พี่ชาโค
เออ
ยืนใหม่บอ
กอดกอดมันก่อนหอมแก้มเออ นี่นะครับน้องแก้วนะครับเป็นพนักงานที่ร้านบุญอุดมสังฆภัณฑ์นะครับก็รับน้องชาโคเอ้ยนี่ไม่นะครับชาโคนี่ไม่นะครับ
ดมก่อน
ไม่ นี่ไม่ครับ <laughs> นี่ไม่นะครับ
โอ้ย ไอ้ดอง
กล้อง เอาสวัสดีเพื่อนก่อนเอาก็
สวัสดีค่ะ
ครับลาพี่น้องไปสักนิดเนาะครับเนาะเดี๋ยวโตต่อไปเดี๋ยวจะมาสัมภาษณ์นะครับว่าสิเป็นของผู้ใดนะครับอันนี้ก็ น้องแก้วเอาเอาอย่างมาแลกก่อนควายดอนมันวะ เอาควายดอนมาแลกตัวหนึ่งนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ